นี่เมย์แกอย่าทำเหมือนตัวเองถูกทำร้ายหน่อยเลยเมย์ แล้วที่ผ่านมาแกเป็นเพื่อนที่ดีงั้นเหรอ แกเคยแปลกใจบ้างไหมทำไมแกถึงไม่มีเพื่อนคนอื่นเลยนอกจากฉัน เพราะมันไม่มีคนอื่นที่จะทนแกได้ไง
แล้วทำไมแกถึงทนฉันได้อะ ฮะ ทำไมแกถึงทนฉันได้ เพราะแกชอบอยู่กับฉันใช่ไหมล่ะ แกชอบไปช้อปปิ้งกับฉันให้ฉันซื้อของให้ให้ฉันเลี้ยงข้าว ให้ฉันจ่ายให้เวลาที่ไปเที่ยว ยืมกระเป๋าฉันไปอวดคนอื่น แกชอบแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ตอนแรกที่ฉันเป็นเพื่อนกับแกเนี่ย ก็เพราะว่าพ่อฉันทำงานให้กับพ่อแก แล้วที่ฉันยังคบกับแกต่อทั้งที่ฉันสุดจะทน ก็เป็นเพราะว่าฉันอยากอยู่ใกล้กับปกป้อง ลำพังตัวแกเนี่ยมันไม่ได้มีค่าในชีวิตฉันเลยสักนิด
แก้ว แปลว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแกคิดจะแย่งป้องไปจากฉันตลอดเลยอย่างนั้นสิ
แกต่างหาก ที่แย่งปกป้องไปจากฉัน ฉันรู้จักกับปกป้องมาก่อน แต่สุดท้ายแล้วอะ ปกป้องเขาเลือกแก เขาไม่ได้เลือกฉัน
มันเป็นความผิดของฉันละสิ แกจะโทษฉันใช่ไหม ที่ฉันสวยกว่าฉันดีกว่า ฉันน่าสนใจมากกว่า ป้องเขาก็เลยเลือกผู้หญิงที่มีทุกอย่างที่พร้อมอย่างฉัน ไม่ได้เลือกคนขี้แพ้อย่างแก
เมย์
แกรู้ใช่ไหม ถ้าฉันอยากได้ป้องคืน มันไม่ยากเลย แค่ฉันโผล่หน้าไปให้เขาเห็น เขาก็พร้อมจะทิ้งแกกลับมาหาฉัน แต่แกไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่คิดจะแย่งป้องกลับมาหรอก ฉันจะตายไปจากชีวิตป้อง ฉันจะไม่กลับไปคบกับเขาอีก แต่แกต้องทำอะไรบางอย่างให้ฉัน
ทำอะไร
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุด